สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อ่าที่ท่านเห็นอยู่นี้ท่านเห็นท่านคิดว่าเป็นอะไรนี่เป็นอะไร เป็นเจดีย์หรือเป็นอะไรเนาะอ่าเคยเห็นบ้างไหม ที่เห็นนี้ก็คือ สถานีสุดท้ายแห่งชีวิต ของเราท่านทั้งหลาย ที่จะต้องมาใช้บริการสถานีแห่งนี้ นะไม่ใช่เจดีย์ ไม่ใช่ ปราสาทราชวังอะไรแต่ว่าเป็นสถานที่ เผาซากศพ ของพวกเราทั้งหลายเมื่อเราตายไปแล้ว เราจะต้องเข้าสู่ สถานีแห่งนี้ แม้ว่ามันจะสวยสดงดงาม ทุกคนไม่อยากมาใช้บริการแต่ก็หนีไปไม่พ้น หนีไปไม่พ้นทุกคนต้องได้ใช้บริการสถานที่แห่งนี้ เขาเรียกว่าเมรุหรือฌาปนสถาน เราไปดูกันนะว่า เมรุนี่เขาเป็นยังไงบ้าง เมรุเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนานะมีการพัฒนาให้ ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใช้ พัฒนาจากเตาเผาฟืนก็มาเป็นเตาเผาถ่าน เตาเผาถ่านก็เตาเผาแก๊สเผาน้ำมัน ไฟฟ้าก็มีทุกวันนี้ยิ่ง ผู้ที่ถึงแก่กรรมด้วย โรคโควิดนะโรคโควิด ต้องเผาด้วย ไฟพิเศษนั่นก็คือไฟฟ้า เตาธรรมดาเนี่ยเผาไม่ได้นะ ได้อยู่ก็อาจจะไม่เรียบร้อยนี่นะฮะนี่ ดูข้างนอกก็ประดับประดาสวยงามบันไดขึ้นสวยงามบางที่บางแห่งเหมือนปราสาทราชวัง อยากจะ ใช้บริการเลยทีเดียว <laughs> อยากจะมาอยู่อาศัย แต่ก็ไม่ไม่ไม่น่าอยู่แล้วฮะไม่น่าอยู่ไม่น่าอยู่เป็นสถานที่ ที่เราจะต้อง เรียกว่าใช้บริการกันทุกคน หนีไม่พ้น อ่า ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย ว่าหล่อล่าสวยขนาดไหน เราก็จะต้อง ประสบพบเจอ ได้ใช้บริการกัน ทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ นี่นี่นี่เห็นนี่นี่นี่ฮะเนี่ยรถไฟรถไฟ สถานีจอดรถไฟ เราไปดูกันว่า ในรถไฟมีอะไรบ้างอ่าอยากดูไหมอยากดูไหม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูจะพาเข้าไปดู นี่รางรถไฟนะนี่รางรถไฟ อ่ารางรถไฟ ใครไม่เคยเห็นรางรถไฟก็มาดูได้เลยนี่ ไปพิจารณากัน อ่ามาดูกันนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูรถไฟ เปิดออกแล้วเปิดออกแล้วรถไฟเปิดออกแล้วไปดูข้างในนะฮะ อันนี้เป็นเตาเผาถ่านเตาเผาถ่าน คนหนึ่งก็จะใช้ ถ่านประมาณสี่สอบสี่สอบห้าสอบนี่ รับรองไม่เหลือหรอ เนี่ยข้างในก็จะเป็นอิฐทนไฟนะครับว่าอิฐทนไฟ เวลาจะเผาก็ต้องดึง เอารถไฟนี่ออกมานะ นี่เอารถไฟนี่ออกมา เลื่อนรถไฟนี่ออกมาอ่านี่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 รางรถไฟ ดูนะฮะนี่ดูดูดูนี่อ๋อนี่นี่เอาวางไว้ตัวนี้เอาเรือน เอาบ้านหลังเล็กๆของเรา บ้านหลังใหญ่ๆเราเคยอยู่ตอนเรามีชีวิตอยู่ พอตอนตายก็ได้อยู่หลังเล็กๆเขาก็จะมาใส่บนรถไฟนี่แหละบนรางรถไฟนี่ แล้วก็เอาไฟจุดอ่าผู้คนทั้งหลายก็จะมาส่งเรา อ่ามาส่งเราที่ตรงนี้แหละ นะมาตั้ง ข้างบนนี้ คนนั้นคนนี้มาส่ง มาส่งเราได้แค่นี้แหละนะแค่เชิงตะกอนนี่แหละ นะฮะ พอเผาไหม้แล้วก็จะ เหลือขี้เถ้าขี้ถ่านลงไปข้างล่างนะ ดูไว้ดูไว้ท่านทั้งหลายได้พิจารณานะอนิจจังทุกขังอนัตตา หนีไปไม่พ้นกันทุกคนเลยนะ นะ ทุกคนหนีไม่พ้น ต้องเข้าสู่ สถานที่เรียกว่าเมรุตามเกณฑ์กรรม อ่าปิดรถไฟไว้ก่อนปิดรถไฟไว้ ปิดไว้ปิดไว้ อ่าปิดสถานีไว้ก่อน เนี่ยด้านล่าง เวลา เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วกระดูกของเราอัฐิของเราก็จะหล่นลงมาแถวๆนี้แหละ เหลือไม่กี่เท่าไหร่หรอกหนึ่งขวดโหลหนึ่งขวดโหล เนี่ยข้างล่าง ตรงที่รับ อัฐิกระดูกของเรา ดูไว้ดูไว้ท่านทั้งหลายเผื่อได้มาใช้บริการ อ่าตอนนี้ก็ต้อง ฝึกทำใจไว้เสียก่อน อ่าเชื้อโรคอะไร มาเข้าโรงงานแห่งนี้นี่ เรียบร้อยทุกลายเรียบร้อยทุกอย่างเลย อ่าเพราะฉะนั้นให้ก็ให้ เราท่านทั้งหลายก็ อย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิตนะก่อนที่จะจากโลกนี้ไปก็ สร้างบุญกุศลคุณงามความดีไว้เยอะๆนะจะได้เป็นอนุสรณ์อนุสาวรีย์แห่งคุณงามความดีให้ลูกหลานทั้งหลายอนุชนรุ่นหลังได้ ระลึกถึงต่อไปนะครับขอบคุณนะครับติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ